นะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ท่านหัวหน้าสำนักคะท่านผอคะท่านผอติ๊กค่ะ เชิญค่ะ
โอเค ครบดีนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญนะคะท่าน
บริหารส่วนจังหวัดยโสธรทุกท่านนะครับทั้งในพื้นที่นะครับน้องม้าของเรานะครับสวัสดีนะครับล่าสุดนะท่านรองประธานสภานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับท่านสจหลิมนะครับวินิจฉัยไอยสุขนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกนะครับเขตอำเภอสังกะแก้วทั้งสองท่านท่านสมาชิกเขตอำเภอเลิงนะครับท่านสมัยใจสว่างนะครับท่านเขตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเขตกุดชุมนะครับท่านเวทเรื่องปัญหาท่านสมาชิกเรานะครับแสดงถึงความสามัคคีนะครับของทุกๆปีเราจะมีการจัดนะครับประเพณีบุญบั้งไฟนะครับสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคมเราก็ได้ร่วมจัดกับทางทั้งเทศบาลเมืองยโสธรทั้งจังหวัดยโสธรนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่ของชาวจังหวัดยโสธรวันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของชาวจังหวัดยโสธรเรานะครับแล้วก็ทุกๆปีนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเราก็จะเพื่อให้ชาวโลกช่วยเพื่อให้ชาวต่างจังหวัดนะครับได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจังหวัดยโสธรนะครับกับผมในนามตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรตัวแทนของคณะผู้บริหารทั้งตัวแทนของสภาและทั้งตัวแทนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรทั้งตัวแทนของข้าราชการนะครับลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้เราก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าค่ำคืนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรนะครับทุกทุกท่านจะมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ทุกทุกท่านนะครับเสร็จจากภารกิจก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับก็สุดท้ายนะครับขอนะครับผมก็ขอเปิดนะครับเวทีนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรในงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับของจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรค่ะ